อีสานบ้านฉัน
สิพากันไปไส
สิพากันไปหยัง
ว้าว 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 แต้มแรกครับผม ปลาขาว
อุ้ย
ดู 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 บุกา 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 ติด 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 ดู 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 แต้มสองมาแล้ว แต้มสามมาแล้ว ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> ซุมอึดเวียกอึดงานนะเบิ่งเนาะ แดดฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ จักอีหยังเนาะ ผลงานบิวตี้ครับ ตัวนี้บิวตี้ ถ่ายบ่ทันเนี่ย ได้ปลานิลตัวนี้บิวตี้จัดการแน่ ตีปากนั่นเนาะครับ โอ้ มื้อนี้ก็พอหมานอยู่ มื้อนี้ก็หมานอยู่เนี่ย ได้หลายตัวอยู่เนี่ย นี่ สู้แดดบ่ไหวก็หนีเข้าฮ่มมาแล้วบัดนี้ จังอีหลี โอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับมื้อนี้ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะครับเบิ่ง พุ้นล่ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่เลย นี่ ตะเพียนใหญ่ขาวคุยลามครับ ไป พ้อกันใหม่ EP หน้าครับ อีสานบ้านฉัน
โอ้ ละ
เจ็ดตัวนะครับ
ต้มเป็ดเนาะ โอ้ หั่นบัง หั่นบัง เอาลงต้มเลยครับ รังสรรค์เมนูออกมาเรียบร้อยครับผม พุ้นล่ะ ต้มปลาแทน ผักบุ้งลาวเฮา ตำบักแตงครับ ตำบักถั่วครับ ครับ มีกิน